Gonna get this one, I'm gonna get this one, I'm gonna get this one.
Three colors.
Yes, why do you have to choose one when you can get them all? Maybe everything is so cute. Buy everything?
Oh. <laughs> End of the day.
No!
<laughs>
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตาเนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะแต่งตัววันนี้จะไปเดินตลาดนัดอินดี้ดาวคะนองยังไม่เคยไปที่นี่เลยนะคะมีคนบอกว่าตลาดเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มีของกินเยอะด้วยแล้วก็มีแบบว่าเสื้อผ้ามีของขายอะไรเงี้ยเยอะในราคาที่เบาๆด้วยวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะแวะไปสักหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวกันแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยไอตาขอบำรุงผิวก่อนนะจ๊ะวันนี้เนี่ยตาจะใช้ตัวนี้เลยค่ะสมูโตะ Tomato Collagen White Serum นะคะตัวนี้หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะตาเองก็ใช้มาตลอดนะจ๊ะเป็นครีมซองที่มีขายในเซเว่นนะคะของสมูโตะซึ่งเขาบอกว่าหนึ่งซองเนี่ยเท่ากับมะเขือเทศถึงสิบลูกเลยทีเดียวตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มบางเบาแบบนี้นะคะเราก็ทาลงบนผิวได้เลยเขาจะทำให้ผิวที่ขาดการบำรุงผิวที่หมองคล้ำเนี่ยปรับให้ดูกระจ่างใสขึ้นมานะคะแถมเขาเนี่ยยังผสานคุณค่าของอะบูตินคอลลาเจนแล้วก็กลูตาไทโอนนะคะทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งชุ่มชื่นมีออร่าสุขภาพดีนะคะตัวนี้เนี่ยเวลาทาลงไปปุ๊บจะซึมได้แบบรวดเร็วมากสังเกตว่าซึมหายไปแล้วนะคะแล้วก็จะไม่เหลือคราบเหนอะๆบนผิวเลยสามารถทาก่อนแต่งหน้าแบบนี้ได้เลยนะคะใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นอย่างไอตาทาก่อนแต่งหน้าเนี้ยก็ทำให้ไม่เป็นขุยด้วยไม่ทำให้หน้ามันระหว่างวันด้วยนะคะแล้วก็สามารถทาตอนก่อนนอนได้นะคะพอเขาซึมซาบไวเนี่ยเวลาเราจะทาครีมอะไรหนักๆต่อตามท้ายที่หลังเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลารอนานนะคะตัวนี้เนี่ยราคาแค่สามสิบเก้าบาทเองนะจ๊ะมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยจ้าบำรุงผิวเสร็จแล้วนะคะจะขอไปแต่งหน้าแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วดีกว่า ไปแต่งหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะดูเสื้อดิฉันวันนี้โอ้โหสีสันวันนี้ก็เลยแต่งหน้าแบบตัวหวานหน่อยตุ๊กตาหน่อยเพราะว่าสีเสื้อเราก็ใส่ขนาดนี้แล้ววันนี้ใช้ลิป โฟร์ ยู ทู เบอร์สิบหกนะคะเป็นเบอร์ของไอตาเองนะคะก็ต้องบอกไว้ก่อนเพราะถ้าไม่บอกก็จะถามแล้วแต่ก็จะลืมไปแล้วว่าวันนั้นทาสีอะไรอะไรอย่างนี้นะหน้าพร้อมชุดพร้อมแต่ผมยังไม่พร้อมนะคะหัวลีบมากโอ้โหถ้ารีบขนาดนี้ทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานล่ะคุณพี่คนละรีบปะเดี๋ยวขอม้วนผมก่อนนิดนึงนะจ๊ะให้มันดูแบบมี volume ไม่ลีบแบนเนาะวันนี้ใช้ตัวนี้เลยนะจ๊ะ Create Ion Illume Curl ตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นเลยเด้อแล้วก็แกนเนี่ยเป็นไซส์น้องใหม่ไซส์ ยี่สิบหก นะคะ ซึ่งไซส์ ยี่สิบหก เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบลอนเล็ก หรือว่าลอนที่แบบชัดๆ หรือว่าแบบต้องการมีความพลิกแพลงทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้ ตัวนี้เนี่ยเขาปรับอุณหภูมิได้ถึง สิบ ระดับเลยนะคะ ตั้งแต่ สี่สิบ เลย บวกไปจนถึง สองร้อยยี่สิบ เลยทีเดียวค่ะอาจารย์จะใช้ สองร้อยละกันนะจ๊ะวันนี้ ตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้ทั่วโลกเลย แล้วก็เวลาเราม้วนนานๆเนี่ยความร้อนดี ความร้อนไม่ตก ความร้อนคงที่ดีมากค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามีตรงนี้ด้วย แต่ชอบเวลาเราวางอะไรเงี้ยปุ๊บไม่โดนไม่ร้อนอะไรเงี้ย แล้วก็เวลาม้วนเนี่ยมันจับถนัดมือดี เดี๋ยวจะม้วนให้ดูนะจ๊ะ วันนี้ตาจะม้วนลอนแบบแน่นๆหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้แบบไม่รู้ว่าวันนี้ฝนมันจะตกหรือเปล่าอ่ะ เมื่อเช้ามันตกไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะไปตลาดกันก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะตกหรือเปล่า เผื่อแบบว่าถ้ามันโดนละอองฝนอะไรอย่างเงี้ยลอนมันก็จะจะได้อยู่นานๆนะคะ แต่ว่าจริงๆม้วนตัวนี้ลอนค่อนข้างอยู่นานในตาชอบมากเลยเวลาเราออกไปข้างนอกทั้งวันบางทีแบบนั่งแว้นวินมอไซค์หรือว่าเจอลมเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างอยู่นานดีนะจ๊ะ ใครที่ม้วนผมแล้วลอนไม่ค่อยอยู่อะลองตัวเนี้ย อันนี้ตาม้วนเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหัวเนี่ยตาใช้เวลาประมาณแค่ฟังเพลงจบไปเพลงหนึ่งอะประมาณ สี่ถึงห้า นาทีได้แป๊บเดียวเอง คือลอนถ้าไม่สางอะแน่นมาก แล้วตัวนี้ลอนอยู่นานมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามี finger rim ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราจับเนี่ยมันก็จะกระชับมือไม่หลุดมือด้วย ปุ่มเนี่ยก็สามารถล็อกได้นะคะ ป้องกันการกดโดนโดยไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง ตัวนี้นะคะตาชอบมากที่เวลาม้วนเนี่ยไม่มีสะดุดเลยถึงแม้ว่าผมเราจะแห้งแค่ไหนนะคะผมไอตาเนี่ยเป็นผมที่แบบร่วงเยอะด้วยเพราะว่าเราทำสีทำนู่นทำนี่แล้วก็แห้งด้วยนะคะ ม้วนแล้วมันลื่นมากมันไม่มีสะดุดแล้วก็ไม่กินผมผมไม่ขาดเลย ไม่ขาดเลยสักเส้น ซึ่งหาได้ยากมากกับเครื่องม้วนผมที่จะม้วนผมไอตาแล้วไม่ขาดเลยสักเส้นนะเออนี่สังเกตได้ว่าม้วนเสร็จเนี่ยผมมีความเงามากนะทุกคน ผมแบบดูดีมากดูไม่แห้งกรอบนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีพรีเมียมไอออนนะคะ ลดการสูญเสียน้ำของผม แล้วก็รักษาสมดุลเนี่ยให้ผมเนี่ยอิ่มน้ำเงางามดูสุขภาพดี เห็นไหมคะว่าเครื่องม้วนผมเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะคะ เวลาเลือกในตาเลือกอย่างจริงจังนะ เพราะว่าผมเราเนี่ยมันก็ต้องการดูแลด้วยไม่ใช่แค่แบบอ่ะม้วนๆสวยๆไป แต่ถ้ามาทำร้ายผมให้มันแห้งไปกว่าเดิมเสียไปกว่าเดิมก็ไม่เอานะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยราคาประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่ายังไงลองเข้าไปเช็คดูราคาหรือว่าโปรโมชั่นกันได้ที่ Facebook ของเขานะคะ ไลน์ Instagram แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วย นี่ทางดิฉันก็ทำการแบบสไตล์ผม โอ้ ไปเดินตลาดนัดแม่ โอ้ยไม่ได้ไปถ่ายอะไรเลย ไปเดินตลาดนัดแม่ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่หน้าเต็ม ขนตาอะไรมาผมเผมคือม้วน แล้วต้องสวยสุดในตลาดนัดอินดี้ดาวคะนองเออไปเหอะไปเจอกันที่ตลาดเลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้ให้แฟนถ่ายให้ด้วย <laughs> ไป Hey baby, do you like my outfit for going to the market today?
Your hairstyle reminds me of the eighties somehow.
Yeah, I I tryna curl it small curl and high ponytail, like in the eighties teen movie, like the bad bitch one wearing pink, like you can't sit with us. But I'm actually nice. Okay, today you help me filming. You hold it. Wait, let me grab water because I wanted to drink a lot of water, but actually today I haven't drink that much. เดือนที่แล้วนะคะตาทำวิดีโอลองดื่มน้ำวันละสองลิตรเป็นเวลาเจ็ดวัน ซึ่งมันดีมากรู้สึกด้วยว่าแบบผิวเผาดีมากนะคะ แล้วก็พยายามจะทำต่อ แต่บางครั้งมันก็มีลืมดื่มอะเวลาออกไปข้างนอกจะชอบลืมดื่มทุกคนเป็นใช่ไหมเวลาออกไปทำงานออกไปแบบข้างนอกอย่างเดินตลาดอย่างเงี้ยไอตาก็จะพกไปเลยเดี๋ยวขอหยิบไปเลยนะจ๊ะ นี่ไอตาดื่มตัวนี้นะคะวิตาเดย์นะคะเขาเป็นวิตามิน water เออไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดานะคะ แต่เขามีวิตามินด้วยตัวนี้เนี่ยจะเป็นวิตามินซีนะคะขวดสีเหลือง แล้วก็ตัวนี้เนี่ยขวดสีเขียวเนี่ยจะเป็นวิตามิน B ตัววิตามินซีเนี่ยนะคะ เขาจะช่วยเรื่องผิว เขาจะเข้าไปขับสารพิษในผิวเนี่ยให้ผิวดูใสมากขึ้น เลือดเนี่ยไหลเวียนดี เสริมสร้างคอลลาเจน แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย และยังทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ไม่ป่วยง่ายไม่เป็นหวัดง่ายนั่นเองค่ะ ส่วนตัววิตามิน B นะคะ ก็จะช่วยเรื่องระบบประสาทนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ขวดละ สิบเจ็ด บาทเท่านั้น เดี๋ยวจะพกเป็นตัววิตามินซีนี่ไป เพราะว่าสาวๆอย่างเราก็ต้องแบบว่าเน้นแบบดูดีผิวสวยอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวพกตัวนี้ไปจ้ะเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็จะได้จิบกินจิบกิน ถ้าเกิดมันอยู่ในมือเราเนาะเราก็จะดื่มบ่อยๆแต่ถ้าเราไม่มีแบบไม่ได้พกน้ำไปเราออกไปข้างนอกเราก็จะลืมไม่ได้จิบเลยนั่นเองนะคะ ชื่นใจ Do you wanna try? It's really nice.
All right.
I want you to try and tell me what do you think about it. <laughs>
I'm actually surprised. <laughs>
I actually likes it.
Okay.
Yes,
Mask?
here.
Good.
It's already have. You drank mine. Oh, are you gonna drive for me today? You got your driving license already.
Uh, uh.
It's okay. You help me filming today.
<laughs>
I'll drive for you.
Nice.
Mm-hmm.
<laughs> Baby,
Yes.
what just happened on the way here?
We went the wrong way somehow. My Google Map on my phone stopped working, so we went straight until แจ้งวัฒนะคิดดูเกือบถึงโทเวดอนเมืองแล้วอะแล้วแบบ It's supposed to only take twenty minutes from home to here, but we took like forty minutes.
Yep.
<laughs>
<laughs> Time to eat.
Yeah, I'm so hungry. Are you hungry?
Yep.
Are we going to eat that?
Yeah, okay.
สิ่งแรกที่คนหิวอย่างเรามาตลาดก็คือต้องมากินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินตรงนู้นร้านย่างเนยจ้า
Okay, what does this place got?
This place is buffet, one ninety-nine per person. It's a Thai barbecue. The place called ย่างเนย They're gonna have the butter to grill with the meat.
Mm.
นี่มาเริ่มกันเลยค่ะ พาฝรั่งมากินย่างเนย I said I'm taking ฝรั่ง to eat this uh, butter grill.
Racist.
Oh, I'm not. Did you see that fat?
Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm. อร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำใบเตย
Hold it, hold it next to your head. It's so big. <laughs> What's going on?
ฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้วอ่ะ It's raining a little bit. Is it gonna be harder?
At least we already almost finished eating.
Yes. <laughs> What if it's rain so hard? Maybe we just gonna go back home?
I don't know.
<laughs> Driving for um, almost an hour just for this?
Worth it.
Worth it. Best day of my life.
Full? Dessert?
Please, can I?
What?
ร้อยเดียวเองน่ารักมากทุกคน เข้าไปดูข้างในกันค่ะ Let's go inside, baby. This one is only one fifty. โอ้ย อันนี้เอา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  I'm gonna get this one. I'm gonna get this one. I'm gonna get this one.
Three colors?
Yes. Why do you have to choose one when you can get them all? <laughs> เอาสามสีนี้เลยค่ะ นี่
Stuck in the day when everything was open wide.
Baby, everything is so cute. What should I do?
Everything.
Buy everything?
Oh. <laughs> End of the day.
No, I didn't buy anything yet. ไฟดับก็ยังช็อปต่อได้ I can still keep shopping, baby. It's okay.
Wherever we may find love that
นี่น่ารักมากเลยอ่ะ เหมาะกับการไปทะเล เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปทะเล สองร้อย บาทเองทุกคน It's cute. I like it. I want one. สองร้อย บาท แบบตัวในหุ่น สีม่วงน่ารักนะ
Play around.
Baby, this one is so cute, the purple one. It's the set come with a hat. The blue one is so cute. Oh my god, I'm gonna die. It's time for dessert. Who wants dessert? Me, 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 me. Oh, everybody wants dessert.
I'm seeking to find a way to keep us in the flow. I'm still dreaming. I think it's alright to try whatever makes us grow. Oh, Even without a certain vibe, a certain view.
I don't feel confident. I think it's too small.
Massive.
<laughs> Maybe you think that was massive? What about this?
<laughs> It's a danger. It's dangerous. They have everything you could possibly need if you have hair.
I do, not much, but yes. <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ มีหัวใจด้วยอ่ะ นี่ ดาวดาว เอาค่ะ อุ้ย so cute อ่ะ You know there's a small insect that be on your hair when you were young, and we have to use this kind of really tight brush, brush your hair, but it has to be really hard.
Ah,
I hate it. My mom did it. It was so painful.
it's called the Terminator.
<laughs> Yes, the Terminator. เขาเรียกว่าหวีอะไรวะอ่ะจำไม่ได้อ่ะ หวีที่หวีเหาอ่ะ เออ <laughs> This is perfect if we are having barbecue. ถ้าเกิดกินย่างเนยต้องใส่อันนี้หัวจะได้ไม่เหม็น
Play with me, you take me up. We can stay with me.
ซื้อสิบฟรีหนึ่งดิฉันก็จัดไปเลยค่ะ สิบเอ็ด ชิ้น ไปต่อ
We're on the top, so free, so free. Play with me, you take me up. Stay with me, I'll take you up. Play with me, we're on the top.
อันนี้สวยมาก สามร้อยห้าสิบ บาทเอง
Play with me, play with fire. Baby, play with fire. Play with fire.
Baby, look at this. Do you know what this is? Is? It's where you collect your money, so we can collect the money together.
Every time you say a bad word, you have to put some coin.
I never say bad word. I'm sorry.
No, never.
Never, ever. <laughs> ได้ของเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปดูกันว่าซื้ออะไรมาบ้าง นี่ทุกคนเช้าของอีกวันแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวไอตาจะมาลองใส่ให้ดูว่าซื้ออะไรบ้างนะคะ จากตลาดนัดอินดี้ดาวคะนอง ตัวแรกก็ชุดนี้เลยน่ารักมากสีม่วง I'm gonna wear this to the beach, baby.
All right.
Do you like this one, baby?
I chose it.
<laughs> Yes, it's cute. I like it. อันนี้จะเป็นกระโปรงยาวนะคะ ยาวแบบยาวลงไปเลย
Ooh, classy.
Classy กางเกงแบบว่า cutting ดี เอาไว้ใส่ในวันที่จะต้องสุภาพ ซึ่งเป็นวันที่ไม่ค่อยมีในชีวิตนะคะ นี่กางเกงที่ซื้อมาจากร้านเดียวกันกับร้านเมื่อกี้ อันนี้สวยตรงที่มันมีเข็มขัดมันเหมือนว่ามันได้เยอะแต่จริงๆมันเป็นเข็มขัดอย่างนี้ <laughs> เสื้อแบบเดิมนะคะ แล้วก็กระโปรงลายสก๊อตนะจ๊ะ น่ารักจัง นี่ อันนี้กางเกงทรงบาร์บี้ซึ่งสั้นมาก so short
<laughs>
แล้วมันก็ผ้าบางมากนะคะ อันเนี้ยไม่ได้ <laughs> This is not for outside walk.
Nope.
No. อันนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นเซ็ตเสื้อตัวที่สั้นมากแบบปิดราวนมแทบไม่อยู่นะคะ แล้วก็กางเกงเอวสูงนะคะ แต่ว่าทรงไม่ค่อยสวยผ้าก็ไม่มีซับในอะไรเงี้ย เรียกว่าการซื้อของที่ตลาดนัดอะของถูกถูกน่ารักมันก็มี แต่ว่าเราต้องดู cutting ดีๆ ดูผ้าดีๆ อะไรอย่างงี้ด้วยนะ ตลาดนัดอินดี้ดาวคะนองที่ตาไปเนี่ยตาก็ประทับประทับใจนะของกินเยอะมาก แล้วก็ของเยอะมากเดินสนุกมากนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีตลาดนัดแถวบ้านหรือว่าตลาดนัดตรงไหนที่น่าไปน่าไปเดินสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะจ๊ะเพราะตาเป็นคนชอบไปเดินตลาดนัดมาก เผื่อว่าเราจะไปเยือนกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งกระดิ่งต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 ิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้ตาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't call.
จะเสร็จไหมเนี่ย กูจะม้วนเสร็จไหม ฮะ
These are very transparent. I can see you.
Yeah, you can see my penis.
<laughs> Yes.
Yes, it is really transparent. So, uh.